สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้วาสนา Channel นะคะ ต้องมาอยู่ในครัวไฟ เป็นครัวเตาถ่านแบบโบราณโบราณค่ะ ด้วยภาระหน้าที่นะคะ คือต้องประกอบอาหาร นั่นก็คือการย่างปลาแดดเดียวอันนี้นะคะ แต่ว่าไฟมันยังไม่ติดเลย ไฟเบามาก เราก็จะย่างมันไว้อย่างนี้ก่อน มันก็มีความเซ็งแบบมากๆ โอ๊ย นี่นะคะ เราก็จะย่างทิ้งไว้ในตะแกรงแบบนี้เป็นการสโมกให้ปลามันแห้งไปเรื่อยๆ จริงๆวันนี้ถ้ามันแดดแบบแรงๆเนี่ย ปลาเรามันก็น่าจะแห้งนะคะ แต่ด้วยความที่มันมีบางช่วงที่มันมีแบบฝนตก เราก็เลยแบบเก็บเข้าเก็บออก เก็บออกเก็บเข้านะคะ ท้ายที่สุดเราก็ตากปลาแค่ครึ่งวัน และมันก็จะไม่ได้แห้งมาก นั่นเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียของปลาที่มันยังไม่ได้แห้งเนี่ยนะคะ มันจะมีกลิ่น ไม่พึงประสงค์ มันจะมีกลิ่นแบบตุๆ หรือกลิ่นแบบคล้ายๆ ปลาน้ำแม่จะมาละบอก มันไม่เหมือนปลาที่แบบตากแดดนะคะ มันจะแห้ง มันก็จะไม่มีกลิ่น เนี่ยค่ะ
ใครเอ่ย
ออกไปหาเขาหน่อยเขามีธุระ
เดี๋ยว
หิวข้าว ตอนนี้หิวข้าวมากนะคะ ต้องนั่งเฝ้าแบบนี้ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยแหละ เพราะว่าถ่านมันไม่ติด
หักเอา หักแล้วเรียบร้อย เป็น3,300
ก็ต้องพัดไฟตลอดนะคะ ให้มันแบบ ถ่านมันมีสีแดงเข้ม
นี่มันไม่ได้ดังแบบนั้น เอารถกระยะถูกหมวดแต่หมวดหน้าเอาแบบซ่าลงไป ไปเฮ็ดคือแม่น้ำนึงก็ได้อยู่
โอ้ย
เออนั่นแหละ โอ้แซ่บเราปืน30,000 30,000แน่นอนเขานะ100 คูณ 100เรา เออ50 คูณ 50นะ ดังมาก เลขกกสมโฮงกำลังดัง เอาเลขกกสมโฮงมันดังเลขคนถือเนาะ เอาดังกะย่าแล้วเอาเลขพันเนาะ เอาบ่ได้เฮ็ดเลขคืออีแม่นำหนึ่งอันพื้นนะฮะนะ
โอ้ย ร้อยซาดพันซาด
จากล่ะ
บ่แม่นมีคู่มือ
เออคันมีคู่ทุกงวดทุกงวดก็คืออยู่เนาะ คือว่าให้เฮ็ดให้คนงมงายอันนี้จากยามใดก็แต่ละถือก็จะเป็นปี
โอ้ย10 ชาติหาก็มีชาติหนึ่ง
จักล่ะมีแต่เขากิน
เงินเขากินคืนก็หมดเป็นหมื่นสองหมื่น
หมดแล้ว
เดือนหนึ่งสองเทื่อซื้อสอง
หมดบ้านสำโฮงนี่ก็เงินเป็นล้านแหละขอไป
ว่าอี
โอ้ละ บัดถือเทื่อเดียวเลยดังหมดประเทศ
เทื่อละ4,000 5,000ต่อคน สำหรับคนมักซื้อคนบ่มักซื้อก็งวดละ300-400
ค่ะ ก็จะมีการสนทนาเรื่องหวยกันเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีคนถูกหวย เขาก็จะพูดจาตามภาษาชาวบ้านค่ะ มีการแชร์ มีการ สรรเสริญ มีการนินทากันเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่เสียงนั้นคือเสียงของแม่ฉันเอง <laughs>
10 ปีถือเทื่อเดียวแล้วดังหมด ประเทศ แต่ถือทุกงวดทุกงวดแม่น้ำหนึ่งก็บอกว่าแล้วพาเดียว งมงายแล้วเขาก็จับนะ
เราก็ต้องฟังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนแก่แล้วเราต้องปล่อยเขาพูดไป เราจะขัดไม่ได้ นี่ไฟเราเริ่มมาแล้วนะคะ ปลาเราเริ่มเปลี่ยนสีทีละนิด เซ็งเหมือนกันนะคะ การย่างปลา เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก การปิ้งย่างทุกอย่างเป็นอะไรที่เซ็งที่สุด เพราะมันต้องเฝ้า ถ้าเลือกได้เราเลือกทอดมันรวดเร็วกว่านะคะ แต่พอทอดเนี่ยมันก็เปลืองน้ำมันและมันก็อมน้ำมันเยอะมาก เราก็เลยเลือกวิธีการย่างดีกว่า ต่อให้เซ็งไหนๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ฉันลืมถอดหม้อข้าวแป๊บหนึ่ง
ไปก่อนยายจะ สบายเอาเนาะเรา เร็วหน้าแล้วเราก็สบาย
ยังทุกอยู่นี่ ทุกแล้วเอา ทานว่าบ่รู้เรื่องแท้บันม่วงนี่ ทานว่ามันยังสุกยังไม่ยังสุก ก็บ่เว้าได้ว่ามันกินได้หรือยัง โอ้นอนแล้วมันม่วงเข้าใจยากต้องเพี้ยอันไป มันบ่คืออีเตี้ยเว้ยปะกอนแต่ไปเพี้ยอันก็บ่
สมองมันไวคิดมันไวซา เตี้ยนะสมองมันไว ปั๊บปั๊บปั๊บดูแลอีนะน้อยฮันเดอร์ดูสิได้อีเตี้ยนี่สมองมันไวนะ ปัน
เนี่ยค่ะ แก้เซ็ง เป็นเม็ดบัวนะคะ ดูสิ ดูอย่างนี้มันดูน่ากลัวนะคะ
เวียดนะ
มีประมาณ 2 4 6
โอ้ บะ
เข้าไปบ้านเพื่อเลาะเจ้าบ้าน
เอามาลำเราก็เก่งขนาดเรา เอามาลำเราก็เก่งขนาด
อันนี้มันแก่แล้วนะคะ รสชาติมันก็จะมีความขมๆ
โอ้ยเข้าไปตรงนี้เลยให้เรา ลงไปเลาะเมื่อกี้นี้
มันก็เป็นเขาให้ลูกว่าฮะแหละข้าวเจ้าวัดทงหัน
ไปเลาะไปเจเลย เนี่ย เซี่ยวข้างบ้านเมื่อกี้โอ้ยเพิ่นได้เขางามหมดทางเลาะเนาะไปว่ากัน
เจ้าคุณต่อกับเจ้าไอ้
ฟังเสียงชาวบ้านพูดกันนะคะ
ให้เขาอ้ายเขาดำนั่นแหละ
มันบันทึกจะว่าผล
แต่ว่าคน
และกับก้าเขาใส่ก้าแบบมันเลยเปื่อยมันถึงน้ำนะ
มันคือที่จังว่าที่แม่เนี่ยเขาดำ
มัน
เจ้ามันต้อง เสียแค่ให้เดียวให้
โตหันกะเสียอยู่หักไทยแน่โตให้ถึงเฮาดำติดตาสักหัน กะเสียอยู่เป็นหน้ากะไทยใครกว่าให้ว่าให้ว่านี่บอกว่าเสียแห้งเลย
ว่าเขาก็ต้องหรอก
ใครอยู่นะเขาก็บอกว่า บัดทางโนนเฮาดำเนาะทางโนนทางนี้บัดมองดินโพนก็ มันสมากอจุกอกอจุกอ มันสมางามบัดนี้ดินมันนั่นเลย
เราไม่มี
ลื่นนะ หากอุ่นแล้วคือว่าแหละข้าวเจ้านะคะไม่ใช่
เจ้าก็อย่ามันย้าย
ข้าวเจ้าหมดถุงข้าวเหนียวหากระดำแถวเทิงนี่เขากิน
จังไดมันก็อุ่นอยู่แล้ว กับมันจะ กับที่เราลงทุนไปที่ทางที่เราส่ง
เออได้อยู่นะ มันเหลืออีกสามให้นี่โตให้โต มาห้ามคาดบ่ได้ดำนี่ก็สิหมดอีกระหว่าง200ก้าหมดแล้ว
ที่ไปนั่นแหละ
ทิ่มไปหันตะกร้ากะยาวแล้วแต่ว่าเขาบ่กล้าเอาลง
อย่าลงให้มันแข็งเนาะ
มันบ่แข็งตะกร้ามันยังบ่แข็ง
อีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
มัน
หลา
เออบัดคนทิ้งช่วงนี่แหละว่าจังสิดำ
ดำกล้า
อืม เออก็หัน
ฟังชาวบ้านคุยกันไปก่อน
หอยกะบ่เท่าใดตินะหอยก็ดีนะมันหักน้ำมันเปื่อยน้ำล่ะ บ่ได้คอยบ่ได้เปล่าได้ตะกร้าคอยไปสิเอาจนมันแข็ง ปานอาหาร
หน้าเขาเจ้าเพิ่นใส่ไป
เออคักได้นา นี่กูมาได้ ก็ ผ่านไปนี่ก็คักเอาตะกร้าเขา สำคัญแล้วก็มิตายแล้วก็มีแห้งเลย
เรียนที่ว่ากันบ้านเนี่ยหน้าจะได้กู้เรียนหน้าเนี่ย กูเรียนยังนี่ หน้าจะได้กูบอกให้เรียนก่อนเรียนตัวนี้ เล่นตัวนี้กูยังไม่ได้ฟังเหรอ
ไปดีกว่าขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ